สัตว์มีพิษอันตรายถึงชีวิตคุณเลย อันดับที่สิบ แมลงชนชา แมลงชนชาหรือที่เรียกว่าแมลงชา เป็นแมลงที่มีพิษมาก ถึงแม้มันจะไม่ได้ต่อยก็ตาม แต่ว่ามันมีปีกสองข้างที่สามารถทำร้ายคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัส หรือการกระพือปีกใส่คุณด้วยความตกใจ มันจะนึกว่าคุณเป็นภัยอันตราย แล้วที่สำคัญ คุณก็จะถูกพิษที่มันอย่างรุนแรง และหลังจากนั้นคุณก็จะเจ็บมากๆเลย คุณจะเจ็บในตอนแรกๆ แต่ว่าหากคุณเองนั้นยังไม่ได้รักษาหรือถอนพิษมันอย่างทันท่วงที โดยอาการมันจะออกใน ห้า วัน หรือ เจ็ด วัน ซึ่งโดยใน เจ็ด วันนั้นแปลว่าร่างกายของคุณนั้นแข็งแรงมาก แต่ถ้ามันออกอาการภายใน ห้า วัน แสดงว่าร่างกายของคุณอาจต้านพิษของมันไม่ไหว โดยอาการนี้เป็นอาการที่คุณอาจจะถูกมันกระพือปีกใส่โดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะถูกมันกัดโดยบังเอิญ ซึ่งมันก็สามารถทำได้หลายอย่าง ถึงแม้มันจะเป็นแมลงที่ไม่มีขาก็ตาม แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีขา ทำให้มันสามารถใช้อาวุธของมันได้เอง อันดับที่เก้า แมงมุมโคโลเซีย โดยแมงมุมโคโลเซียนั้น เป็นแมงมุมที่ถึงแม้ว่าจะมีพิษร้าย แต่คนบางคนก็ยังรักและเก็บมันมาเลี้ยงด้วยซ้ำ มันมีมิตรภาพโดยที่นี่คือตัวผู้และนี่คือตัวเมีย ซึ่งตัวผู้นั้นจะมีลายที่สวย และมันจะโชว์การเต้นระบำที่ดูเทพมาก และคุณอาจจะทำและเพียบเปรียบเทียบสเปคของมันไม่ได้เลยล่ะ และที่สำคัญนะ มันก็ยังเป็น แมงมุมที่อันตรายมากอีกด้วย โดยมันจะทำให้ตัวเมียนั้นชอบใจ และหลังจากนั้นในฤดูผสมพันธุ์ของมันก็คือหน้าร้อน และคุณควรที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่กับมันในหน้าร้อนด้วยซ้ำ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปในอาณาเขตของมัน ไม่ว่าคุณจะทำร้ายมันหรือไม่ทำร้าย เข้าไปในอาณาเขต หรือว่าแค่เดินผ่านไป มันก็จะดุและกระโจนเข้าใส่คุณอย่างรุนแรง นี่แค่อันดับที่เก้านะเนี่ย แต่ยังไม่ได้บอกอาการของพิษเลยนี่ โดยมีระดับตั้งแต่แย่ แย่มาก แล้วก็แย่มากๆของมากๆ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย ซึ่งการเสียชีวิตนั้นเป็นขั้นที่เกิดได้ง่ายกับผู้แพ้พิษ แต่ว่าแมงมุมโคโลเซีย ก็ยังเป็นแมงมุมที่แต่ละคนยังคิดว่ามันสวยงามมาก และชอบนำมันมาประดับบ้านอีกด้วย โดยพวกคนรวยมักจะชอบซื้อมันมาประดับเต็มบ้านเลยล่ะ โดยแมงมุมโคโลเซียเป็นเพียงแค่ชื่อมันเท่านั้น แต่มันยังมีหลายประเภท ทั้งประเทศสวย ประเทศไม่สวย ประเทศราชินี และ ที่สำคัญมันก็ยังมีพิษ และอาการพิษของมันก็คือจะทำให้มีปุ่มบวม บริเวณที่โดนสัมผัสหรือโดนกัด โดยบริเวณที่โดนกัดนั้น ก็จะเป็น ก็จะเป็นรูทั้งหมดสองรู แต่ว่าถ้าโดนสัมผัสก็จะเป็นผื่น โดยที่ผื่นนั้นจะมีอาการเริ่มแรกก็จะรู้สึกคันๆเหมือนโดนยุงกัดธรรมดา หรือโดนมดคันไฟกัดเท่านั้นเอง แต่พอนานๆเข้าก็จะเริ่มรู้สึกว่าแผลตรงนั้นเริ่มบวมออกมา รวมถึงมันจะเริ่มมีหนอง แต่หากคุณไม่ไปพบหมออย่างทันท่วงที จะเกิดอาการและทำให้คุณถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณถูกกัด คุณก็จะรู้เลยด้วยซ้ำว่า อาการถูกกัดนั้นจะร้ายแรงกว่ามาก โดยตอนแรกก็จะเจ็บ แสบ แล้วก็คัน ต่อมาก็จะเริ่มรู้สึกร้อน และหลังจากนั้นก็จะมีหนองและเลือดออกมาทีหลัง โดยคุณจำเป็นที่จะต้องไปพบหมอตั้งแต่ครั้งแรกที่คัน แล้วก็แสบบวมด้วยซ้ำนะ อันดับที่แปด ผีเสื้อจีซากุ ผีเสื้อจีซากุเป็นผีเสื้อที่สวยและเป็นผีเสื้อยักษ์ในประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้มันจะเป็นผีเสื้อโบราณแต่ในสมัยนี้มันก็ยังไม่ใช่ผีเสื้อโบราณอยู่ดี มันยังมีชีวิตอยู่ไงล่ะ โดยพิษของมันนั้นเป็นพิษที่ร้ายแรงมาก คุณควรหลีกเลี่ยงการไปสัมผัสมัน หรือการที่จะจับมันเข้าสู่ในกรง เพราะด้วยความที่ว่าตัวหนอนของมันที่มีปีกแบบนี้เนี่ย มันนั้นมีฟันด้วย แล้วมันก็มีปาก ซึ่งมันแข็งแรงมาก และมันสามารถทำกระจกหรือพลาสติกแตกได้ด้วยนะ รวมถึงปีกของมันสามารถกระพือปีกได้มีลมเยอะมากๆ แล้วมันยังบินเร็วได้ถึง หกสิบ กิโลต่อชั่วโมงเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ผีเสื้อที่หลายๆคนคงคิดว่ามันเป็นผีเสื้อธรรมดาที่สวยงามตามธรรมชาติ แต่ความจริงแล้วความดุของมันนั้นมีมากมาย แล้วมันก็สามารถที่จะสร้างรังได้เหมือนกับผึ้งหรือตัวต่อใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละ รังของมันจะอยู่ตามต้นไม้ที่มีผลไม้หวานๆ หรือดอกไม้เกสรหวานๆ อย่างต้นซากุระ หรือถ้าในพบในประเทศบ้านเราก็จะเป็นพวกลิ้นจี่มะขาม หรือผลไม้หวานๆหลายอย่างเลยล่ะ รวมถึงจะมีแอปเปิลที่ถูกมันเจาะรูด้วยนะ ที่สำคัญผีเสื้อตัวนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆหรือหายาก แต่มันมีเปอร์เซ็นต์เท่ากันที่จะหามันได้ง่าย แต่ในฤดูผสมพันธุ์ของมันมีทุกช่วง ซึ่งแล้วแต่ว่ามันจะผสมกันกันในตอนไหน ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็นมัน แล้วคุณคิดจะไปจับมัน แต่คุณกลับถูกมันกัดเข้า คุณควรจะได้ไปโรงพยาบาลรักษาจีซากุเลยล่ะ รู้ไหมว่าผีเสื้อซีซากุเนี่ย เอ้ยใช่ผีเสื้อจีซากุเนี่ย เป็นผีเสื้อที่หลายๆคนเนี่ยคงรังเกียจมันมากๆ ด้วยความที่ว่าถึงมันจะสวยแต่มันเนี่ย มันสามารถที่จะผสมพันธุ์ แล้วเมื่อมันผสมพันธุ์เสร็จตัวที่ได้รับการผสมพันธุ์จะมีชีวิตอยู่อีกประมาณสาม สาม สามสัปดาห์ แต่มันจะดูน่าเกลียด มันจะไม่ดูสวยเหมือนก่อนผสมพันธุ์เลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันได้ปล่อยน้ำหวานออกจากปีกของมันไปแล้วนะสิ แล้วตัวหนอนก็จะไม่สามารถกัด เพราะมันจะเริ่มอ่อนแรงทุกสัปดาห์ และเมื่อครบสามสัปดาห์มันก็จะตาย จากที่โดนกัดแรกๆก็จะเป็นผื่น ต่อมาก็จะเริ่มบวม แล้วก็มีหนองไหลออกมา อาการนี้พบได้ทุกวัย รวมถึงทารกจะเป็นหนักกว่า สิบสอง เท่า เนื่องจากทารกนั้นมีร่างกายอ่อนแอเกินไปนั่นเอง เอาล่ะ เราเนี่ยต้องการที่จะให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องผี ผีเสื้อจีซากุนะ ถ้างั้นเราขอจบคลิปเลย อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วย มีผีเสื้อมากมายกำลังรอคุณอยู่ เอ้ยไม่ใช่ มีผึ้งมากมายกำลังรอคุณอยู่ในสตูของเรา